ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้นะคะ แฟนตี๋เพิ่นจะมาเฮ็ดเมนูออมเล็ตเนาะค่ะ จากเห็ดมันปูที่เฮาเก็บมาเนาะจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็เตรียมปรุงเครื่องปรุงนะคะ ตามที่เพิ่นมักเลยค่ะ เพิ่นก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ มักอันใดก็ใส่อันนั้นเนาะจ้ะ แล้วก็จะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ ผักต่างๆ ที่เฮาต้องการใส่ลงไปได้หมดนะคะ แล้วแต่ความชอบของเฮาเนาะค่ะ ผัดให้เข้ากันเนาะจ้ะ แล้วก็เตรียมไข่นะคะ ที่เฮาตอกแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเนาะจ้ะ พริกไทยดำเนาะค่ะ ลงไปเนาะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพิ่นก็จะใส่ชีสลงไปเนาะจ้ะ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะจ้ะ แล้วก็หาฝามาปิดไว้เนาะค่ะ เพื่อที่จะเป็นการอบของเพิ่นไปให้ชีสละลายเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะ เสร็จแล้วก็มากินนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวตี๋มาชิมให้เบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แซ่บค่ะ ค่ะ ส่วนเมนูนี้เนาะค่ะ ก็เฮ็ดง่ายๆ เนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ เฮามักอิหยังเฮาก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ ที่หลักๆ ก็คือต้องมี